เห็นเฮาไปพะโววงนั้นพะโววงนี้จอบเจ้าสีดาแล้ว
เอาแล้วเอามาเริ่มต้นประเด็นนี้เลยที่สำคัญที่สุด
ค่ะ เจาะ
สรุปแล้วบอยเบิกบานอยู่ประถมหรือเสียงอีสานหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์
ตลกก็คือตลกเด้น้อยนักน้อยหนาที่สิมี เอฟ ซี มีมาไล่คือเพิ่น
เทียบแบบชัดๆแต่บอกว่าสุดท้ายไปทางแล้วจบกระทั่งประถมดีบอหรือว่าเขาก็พวกอ่าพวกปัดแด่พวกปันลุยพวกพีพีไม่ได้หรือจังไรกันเนี่ยอันนี้เคลียร์สุดท้ายเนี่ยแม้เพียงแรก
เพลงแรกอย่ามาแต่ง
ยังมาแต่งนี่
อันนี้คนพระหูจักอยู่อันเพลงสองนี่เราฟรีกินได้เบิดมือ
เออ
อันนี้เจง
เพลงสามเพลงสาม
เพลงสามออกบางเดือนที่แล้วเอง
อันนี้จุกเลยบอ
คักกว่าเก่าอีก
ไอ้ไอ้ท็อปไปส่วนมันยังก็เลยตกลงของใจว่าเออฉันจะเดินทางกับสาวหน่อยลำเพื่อนโชว์นี่แหละได้ดูกันนี่
คิดอยู่สองมือสองคืนกรุณาอย่ามาแต่ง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 แรงแต่งโอ้ไปเดี๋ยวเสียงเลย
โอ้ยตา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 ยมีคลิปไปโพ
ค่ะ
อยู่ในเสียงอีสานอ่ะถ้าเกิดในคลิปนั้นมีไอ้ไปไฟมีเปอร์บ่
ค่ะ
แล้วก็มี
มีน้องบอย
บอย
สามคน
เป็นทีมตลกน้องไม้เสียงอีสานในยุคของจัดเอกจักรพันธ์
ค่ะ
กับเสียงแตกตื่นเสียงเสียงแบบว่าแตกตื่นกันอยู่เด้
ค่ะ
เออมันเป็นจังไหนแบบที่นี่
อันว่าง่ายๆอันนี้ไม่เคยเว้าใส่เลยพี่น้อง
ว้าวมากอยากฟัง
ไม่เคยพูดที่ไหนเลยเหตุผลที่ได้ไปก็
พี่น้องครับจักรวาลลูกทุ่งมือนี้บอกเลยว่าอยู่กับเจ้าสีใส่คำว่านักร้องชื่อดัง TikToker creator ชื่อดังหรือว่าตลกชื่อดังหรือว่าเอียงกันแน่แต่ว่าแน่นอนเห็นหน้าเพิ่นต้องพอเลยแล้วก็เจอเพิ่นเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวตัวจริงเสียงจริงบอยเบิกบานปะเนี่ย
เอาแท้ล่ะค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิว่าแท้ว่าแท้
จ๋า
เมื่อนี้มีหลายเรื่องหลายเรื่องที่เรามาคุยกัน
ค่ะ
เพราะว่าอย่างเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเอ้าก่อนหน้านั้นฉันก็ไปแอบซองอยู่ด้วยว่าบอยเบิกบานไปอยู่ไสอะไรยังไงกันแน่
ปีนี้เอาปีนี้ก่อนปี
ยืนยันตัวตนก่อนว่า
ปัจจุบันนี่อยู่เอ่อณฤดูงานนี่เนาะ
เออ
อยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ
นี่หรือเตี๋ย
แม่
ความจริงไรเปอร์เซ็นต์บอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์คืออยู่นี่จะจะมาหาขอยอยู่หลังวงไหนสนะ
จักแล้วจะว่าเด้อเดี๋ยวว่าไปหาค่อยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าก่อนหน้านั้นสักสองสามเดือนก็ยังมีภาพปรากฏครูกับไอ้ปล่อยฝ่ายอยู่ทางเสียงอีสาน
ค่ะ ค่ะเอาสิถามเรื่องนี้ตินี่
บ่มีการอันนี้ไม่ได้เตรียมได้ดิพอแล้วถามมาจะจะคุยกับหอยเรื่องอย่างว่าอยากถามก่อนเดี๋ยวแล้วตั้งตัวคำตอบเลยนะบอยบอกบานตอบได้ทุกคำถาม
ไม่ได้เตรียม ค่ะ
เริ่มต้นก่อนเลยเดี๋ยวบอ
ถามว่าอยากตอบบ่อยากตอบ
เออ
อยากตอบเพราะว่าผู้ลางคนน่ะเห็นเฮาไปพะโววงนั้นพะโววงนี้จอบเจ้าสีดาแล้ว
เอาแล้วเอามาเริ่มต้นประเด็นนี้เลยที่สำคัญที่สุด
ค่ะ เจาะ
สรุปแล้วบอยเบิกบานอยู่ประถมหรือเสียงอีสานหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์
เอาท้าความก่อน
เออ
ขออนุญาตท้าความเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ฝากไปถึงพี่น้อง
ซุปดีดาบอ
สุขูสุคนหรืออวตารทุกท่านทุกนางที่
เออ
ที่เข้ามาโจมตีโดยที่ไม่ถามเหตุถามผล
อืม
ถามว่ามีเหตุมันก็ต้องมีผล
อืม
เอ่อมันมีหนึ่งสองสามของมันอยู่พี่ ก็คือย้อนไปตอนที่อยู่ประถมบันเทิงศิลป์
เอาตอนนั้นก่อนเลย
เหตุผลใดก็ได้เข้าไป
ครับ
ตอนนั้นยังเรียนอยู่อยู่ปีสี่
เอาทำไมไม่ได้จบดิ
อยู่ปีสี่ตอนยุคประถมเนี่ยค่ะ
เออ
ยังเรียนอยู่ เอ่อทีนี้เนาะ ขออนุญาตเราหอดทั้งประถมบันเทิงศิลป์นะคะ
ได้เลยคุณพอดาพันโอเค
ค่ะก็คือเพิ่นเดินทางมาถึงกลางฤดูกาล ประมาณ กลางเดือนมกราแล้ว
อืม
ทีนี้เอ่อพออบตไฝแล้วสุขภาพก็โอเค
อ๋อจนไหนพอไฟพอไฟโอเคบอกเออ
จ้ะ พอไฟกันเลยกันเลยพักพักการเดินสายทีนี้เอ่อทีนี้ทีมตลกก็เหลือแค่ป้าแด้
อืม
แม่ลุยพ่อแซบแล้วก็มีพี่กี้หลอน
แม่ลุย อ่า
ที่นี่ก็เหมือนเพื่อนอยากได้อีก
อืม
เอ่อไม่รู้ว่า จังไหนพอด่าเพิ่นได้คอนแทคมา
ครับ
เพิ่นโทรมาหาน้องบอยเลย
อืม
ว่า อยากได้ไปอยู่น้ำ
อืม
แล้วบอยเดี๋ยวฟังจังซั่นก็เอ้า บอกไปว่าพ่อบอยยังเรียนอยู่เด้ ยังเรียนอยู่แต่เอ่อไม่ได้เรียนทุกวัน
อ่า
มีเรียนแค่อาทิตย์ละวัน
ครับ
มีเรียนแค่วันจันทร์แต่อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คือ
อืม
มาล่ำกับพ่อได้บ่เราว่า
อืมอืม
เฮาก็เลยว่าเอ้าคือแฟร์แท้
อุ้ย
มันมีอยู่ติจังสิคันแม่นสิเดินสายนี่เพิ่นต้องถามก่อนว่ายังเรียนอยู่บ่คันเรียนนี่เขาบ่เอาเด้
แมน
เขาอยากให้ไปอยู่กับเขาเต็มโตแต่เพิ่นแฟร์มาเฮาอย่างนี้จังซั่นเนาะพี่เฮาก็เลย โอเค
อืม
ตอบรับไปเลย ก็เหมือนคุณมีงานของคุณคุณมีเรียนคุณกลับไปได้แต่ถ้าคุณไม่มีคุณมางานกับผมจังซี่แหมก็เลยว่าคือแฟร์แท้แต่ผู้บางคนพี่น้องเป็นแฟนคลับ
อ่า
เอฟ ซี เห็นเฮาไปขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่นี่ว่าเฮาแล้ว
เอานอกจากเข้าว่าอันนี้คอยคอยไปอ่านคอมเมนต์ก่อนช่วงน่ะเนาะ
ค่ะ
อุ้ยทางพอดาบสอทางระเบียบทางบอสปฐมเอนเตอร์เทนเมนต์
ค่ะ
คือมีการปั้นเจ้าแท้ให้เจ้าไปเล่นเป็นพระเอก เอ็ม วี ให้เจ้าไปเล่นเป็นอันนั้นอันนี้
ค่ะ
อันนี้คือคือบทสำนึกบุญคุณแท้คือลงกลางฤดูกองฤดูกาลจังไหนอันนี้ทางภาคปฐม
อ่าก็คือด้วยความที่ เรายังเรียน
เออ
ไม่จบมันมีช่วงหนึ่งที่บอยไลน์เป็นเดือนเลย
แมนเจ้าหายไปเลย
หายไปเลย
เออหายไปเลยหายไป
ก็ หายไปวันนี้เพิ่นเพิ่นอ่าเพิ่นก็เอาผู้มาแทนแหน่ผู้หนึ่งสองคนก็เจ้าก็บ่โอเคเขาเจ้าก็ได้ลงได้หยังไป
เออ อ่า
ที่นี่ มันเลี่ยนไหมพี่น้องก็คือเราทำความเข้าใจกับทาง ทางผู้บริหารเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าถ้าวันไหนมีเรียนเรามาเรียนก็คือโปรเจกต์จบไหมพี่
ครับ อ่า เอาแสดงว่าแสดงว่าถ้าเกิดตอนเขาเปรียบเป็นการแบบเขาไปฝึกงานเลยบอเพราะว่าบอยกับเรื่องทางหมอลำเด้
แมนค่ะเรียนอยู่หมอลำ
เออ เออ
เอกหมอลำ
เออ
คณะศิลปกรรมศาสตร์
เทียบแบบชัดๆแต่บอกว่าสุดท้ายไปทางแล้วจบกระทั่งประถมดีบอหรือว่าเขาก็พวกอ่าพวกปันแด้พวกปันลุยพวกพีพีเขาได้หรือจังไรกันเนี่ยอันนี้เคลียร์สุดท้ายเนี่ยกับทางประถม
อันนี้โอเคประถมอยู่กันเป็นครอบครัวจริงๆพี่
เออ
โอเคแบบว่าเราไปอยู่แป๊บเดียวเราเข้าสนิทเข้าหูสึกว่าทุกคนนะอัธยาศัยดีมากแต่เราลงเพราะว่าช่วงนั้นเอ่อเพิ่นเพิ่นลงกทมเจ็ดมือ
เออ อืม
น้องบอยก็เลยทักไปบอกว่าพ่อ ก็คือบอยเอ่อขอกลับไปเรียนแบบเต็มตัวก่อนได้ไหมเพราะไม่ไหวจริงๆลังมือสิชี้แจงให้ฟังพี
อืม เออ
วันอาทิตย์เรียนอยู่อุบล
อ่า
แต่วันจันทร์มีเรียนก็ต้องกลับมาขอนแก่น
มา
เรียนแล้วขันแม่นวันอังคารมีงานอยู่สกล
ก็ไป
ก็ขับไปสกลตายตัวคนไปสิเฮ็ดได้ปานนั้น
เพราะนั้นตายเพราะตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่
นั่นล่ะก็อยากชี้แจงกับพี่กับน้องก็ก็ลากับพ่ออย่างเป็นทางการ
อ่า
เออบ่ทันได้เป็นทางการดอกก็ทักไปล่าพ่อเพิ่นซื่อๆ
อืม
เพราะว่าอยู่อยู่คนละที่ตอนนั้นเพิ่นอยู่กรุงเทพบอยกลับมาเรียนหลังจากมื้อนั้นนะรู้สึกว่าเอ้า เราเราหนักเกินไปหรือเปล่าเราไม่ไหวก็เลยทักก็เลยทักไปบอกพ่อ
ครับ เออ อ่ะแต่ว่ากับพี่การทักไปบอกกันเรียบร้อยแล้วนะในโน่นเป็นบอ
แม่น ที่นี่เอาต่อมาวะนี่
เออ อยู่ๆอันนี้ไม่ได้ว่าคืนดอกแต่ว่ามีคลิปไปโพ
ค่ะ
อยู่ในเสียงอีสาน อ่ะถ้าเกิดในคลิปนั้นมีไอไปไฟมีเปอร์บ่
ค่ะ
แล้วก็มี
มีน้องบอย
บอย
สามคน
เป็นทีมตลกน้องไม้เสียงอีสานในยุคของจัดเอกจักรพรรดิ
ค่ะ
กับเสียงแตกตื่นเสียงเสียงแบบว่าแตกตื่นกันอยู่เด้
ค่ะ
เออมันเป็นจังไหนแบบที่นี่
อันว่าง่ายๆอันนี้ไม่เคยเว้าใส่เลยพี่น้อง
ว้าวมากอยากฟัง
ไม่เคยพูดที่ไหนเลยเหตุผลที่ได้ไปก็คืออันนี้ขออนุญาตคุณแม่นะคะ
เออ ครับ
ก็คือ เสียงอีสานปิดวงลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
ทีนี้คุณแม่มีงานเฉพาะกิจ
อ่า
มาเพิ่มอีกสองงานคืออยู่สระกำแพงน้อย
อ่า
กับอยู่อุบลวัดหลวงตาสิ้นคิด
อ่า
ทีนี้ปิดฤดูเนาะเหมือนทาง ลูกวงแม่กะปิดฤดูเขาเจ้าก็แยกย้ายกันไปแล้ว
แม่น
ทีนี้แม่มารับงานทีหลัง
อืม
ก็คือทุกคนก็เหมือนไม่ได้สะดวกที่จะไปเพราะว่าเขาเจ้าก็แยกย้ายไปแล้วเนาะเหมือนหาหมองหาหมองไปเฮ็ดเฮ็ดจ็อบเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วทีนี้แม่ก็เลยยกหูมาหา
อืม
ว่ามาคืน เฉพาะกิจซอยแม่แน่
อ๋อ ชัดเจนเลยว่าตอนนี้ว่าคืนเฉพาะกิจ
แมนก็เลยไปขึ้นกับพี่เปอร์ช่วยแม่ในสักกำแพงน้อยกับกับอยู่อุบลวันนั้น
อ่ะแม่ขอจำได้
ค่ะ ที่นี่หลังจากเสร็จงานนั้นแม่ก็เอ่อเอิ้นไปถ่ายโปสเตอร์
อืม
ถ่ายโปสเตอร์โดยที่ตอนนั้นก็ ก็เหมือนเป็นช่วงฉุกละหุกนะพี่ ก็เหมือนโอเคไปถ่ายโปสเตอร์ปุ๊บ พอถ่ายก่อนที่จะเข้าสู่หน้างานจริงๆว่าก็เลยคุยว่า เหมือนเรายังไม่พร้อมที่จะเดินสายเหมือนเรายังอยากอยากพักจริงๆเขาคิดย้อนเข้าไปตอนยุคปฐมเขาเมื่อยแห้ง
อ่า เออ
ก็เลยทักไปหาพี่ชอปเปอร์เนาะพี่ชอปเปอร์แกบอกว่าแกเป็นมือขวาของอาจารย์เอ
อ่า อ่า
ถ้าพูดกับพี่ชอปเปอร์คือคือเหมือนคุยกับอาจารย์เดี๋ยวประสานอาจารย์ให้
เออ
อันลงจากเสียงอีสานนี่คือคุยกับอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เคลียร์บอลบอลเนี่ย
เคลียร์เรียบร้อยเลย
แสดงว่าดังนั้นมุจอยเข้าใจไหมเพราะว่าหลายๆคนยังมาด่ามาเม้นในของเราอ่ะมาเม้นในช่องเฮาอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
สรุปแล้วบอกอันนี้ไม่อยู่สั่งได้กันแน่ อารมณ์แบบมันเอาเรื่องใดกันแน่เออ
ค่ะ อันนี้คือมันเป็นเรื่องหลังบ้านไหมพี่น้อง
เออ
เอ่อซึ่งบางครั้งนี่หมู่เจ้าบ่ฮู้เด้แต่ว่าเขาเจ้าก็
เออ
อยากตั้งหน้าตั้งตาได้สิว่าไว้ก่อน
เออ เออ
ค่ะ
เอาบัดนี้พ่อว่าอ่าตอนนั้นใครเข้าใจไหมว่าจากเสียงอีสานคือเป็นแค่เฉพาะกิจ
ค่ะ
แต่บัดนี้นี่มันก็มีคลิปมีคลิปเปิดโตเนาะ
ค่ะ
มีคลิปเปิดโตพี่บอสโจคนว่าปอดเปิดโตว่าตลกน้องไหมแน่นอนซึ่งข่อยรู้เลยเด้เพราะข่อยไปแอบเห็นเจ้าอันข่อยไปอ่านเป็นเจ้า
ค่ะ ค่ะ
เออเป็นคนสองคนอยู่เนี่ย <laughs> เป็นคนสาระอยู่กันสาระแน่อยู่
เอาวันนี้คือเดี๋ยวมาอยู่สาวน้อย
เออ
พอขอพักจากเสียงอีสานเนาะบ่เกินอาทิตย์ ไอ้ท็อปธนาชัยกะ
อืม
บ่ฮู้ว่าเพิ่นฮู้ได้จังได เพิ่นก็ทักมาหาอีก
ใจว่าข่อยกับฮู้ขนาดข่อยเป็นคนนอกๆข่อยยังฮู้เลยว่าเจ้าบ่ได้อยู่เสียงอีสานแล้ว
เพิ่นทักมาหาอีก
เออ
ว่าลามาซอยได้บ่ เอาพิจารณาจากตรงนี้ก่อนที่ตัดสินใจที่สิขอพักจากเสียงอีสานก็คือ งานเพิ่นเข้ามาหลายอ้ายบ่แม่นตอนนี้สองร้อยกว่าแล้ว
สองร้อยกว่างาน
มันไม่ไหว มันเหนื่อย
อืม อืม
จากการที่เราได้ไปอยู่ปฐมแล้วเพิ่นมีงานซุมื้อ
อ่า
บัดทีนี้ไอ้ท็อปบอกว่า งานบ่หลายดอกมีร้อยต้นๆช่วงนั้น อุ๊ย พอดีเลยตัว
เออ
แต่เป้งสันก็สามารถไปได้ แต่ขอคุยก่อนได้ไหมเราก็เอิ้นมาคุยเลย กับบอร์ดบอร์ดโจเฮียหน่อย
นิดหน่อย
ก็คุยว่าเอองานก็มีให้ได้ไปบ้าง เพราะว่าเป็นหมอลำปีแรก
อืม
ก็เลยว่าโอเค สาเหตุที่บ่ไปนี่ก็คือเสียงอีสานนี่ก็คืองานเพิ่นหลาย ตอนนี้สองร้อยแล้วมั้งสองร้อยกว่าแล้ว
เออ
เดินทางทุกวันขับรถคนเดียวด้วย มันมันไม่ไหว
อ่า
แต่ถ้ามีงานแหน่พอได้ไปได้พักได้เซาแต่เฮ็ดได้เฮ็ดงานรีวิวของเฮานำเพราะว่าทำงาน
อืม เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์พร้อมเออ
สองทาง แม่น
อ่ะที่นี่อย่าอย่าพอไปฮอตฮอตฮอตงานเจ้าเจ้าของที่นี่พ่อพ่อพ่อว่าพ่อมาอยู่สาวหน่อยปุ๊บ
ก็ ค่ะ
คือไอไอท็อปไปส่วนเป็นอย่างคือตกลงปลงใจว่าเออฉันจะเดินทางกับสาวหน่อยลงเพื่อนโชว์นี่แหละได้ดูกันนี่
คิดอยู่สองมื้อสองคืน
อันนี้อันนี้ถามตรงๆว่าได้เส้นบอก
ไม่ได้เซ็นค่ะ
หรือ ก็คือก็คือเหมือนที่เราเข้าใจกันในวงการหมอลำ
ค่ะ
คืนมือนี่ลงมือนี่ให้มันปิดฤดูกาลค่อยจบเป็นบอ
แม่นค่ะ
อืม
ก็คือหลังจากนั้นผ่านไปสองวัน
เออคิดตั้งแต่
ไอ้ท็อปก็เลยว่าลองมาคุยกับผู้บริหารเบิ่งก่อนบอ
อืม
ตอนนั้นคือยังไม่รับปากนะพี่
อืม
บ่ทันได้รับปาก แต่ ขับรถไปโกสุมเพื่อที่จะเพื่อที่จะไปคุยเลย
อืม
ว่าอะไรยังไง รู้สึกว่าคุยแล้วเอ้าโอเคอีกแล้ว
เออ
เพิ่นเพิ่นให้เกียรติ เฮาก็เลยให้เกียรติเพิ่นคืน
อ่า
เหมือนเพิ่นมองเห็นเฮาแหมมองเห็นคุณค่า
ครับ
ก็เลยว่าเออตลกเนาะซุมื้อนี้ก็สิว่าบทบาทตลกหมอลำ ในในในอ่าวงการนี่ก็เริ่มสิบ่ปานใดแล้ว
อืม ครับ
อันนี้เพิ่นมองเห็น
อันนี้นี่ก่อนเพื่อมันจะมีดราม่านะคนเนาะเงื่อนไขของโตบอยเองกับสาวหน่อยแล้วมันโชว์ตอนนี้มีเงื่อนไขในว่าเพื่อคนเขาจะได้เข้าใจเช่นเอ้ามือนี่คือบ่บอยมือนี่คือบ่อย เพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดตลกตอนนี้ยืนพื้นคือ
ค่ะ
อันดับจากคุณพ่อยังก็
พ่อหลอดค่ะ
พอหลอดแล้วบอยคือตัวยืนของของวงเลยได้ตอนนี้
ค่ะ อันนี้ก็คือ เหมือนเป็นตัวหลักเนาะ กะลาไม่ได้
อืม
กะขาดก็ได้
อืม
ก็จะสิไปสู่งานพี่น้อง
จากนั้นมั่นใจเราเปอร์เซ็นต์ว่าหนึ่งฤดูกาลต่อจากนี้เห็นบอยเบิกบานทุกงานบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์
เพราะว่าเป็นตัวหลัก แน่นอนค่ะ
เออ
นอกจากสิมีเหตุที่เฮ็ดให้ลางานนู่นนั่นนี่ต่างๆ เล็กน้อย
อ่า
แต่จะพยายามไม่ลานะคะ
เออ
ค่ะ
เอาที่นี่นอกจากความเป็นตลกตามวงหมอลำแล้วแน่นอนแหละเนาะเป็น content creator เป็นโอ้ยคนดังในโลกออนไลน์เนี่ย มาเป็นหมอลำแบบนี้มันจะมีเวลาเฮ็ดคอนเทนต์เจ้าของบ่
ก็คือจังเพิ่นว่ามันมีวันว่างให้เราได้พักผ่อนอยู่ คือเดือนนี้นี่สิว่าง มีว่างอยู่สองช่วงใหญ่เลย
จังใด
เพราะว่าเอาปกติเดือนนี้หมอลำบ่ทันได้เปิดวงกันเด้พี่
บ่แล้วเขาจะเปิดตุลาพุ่นน่ะกันยาตุลาพุ่นน่ะ
เพิ่นมาออกงานก่อนเดือนนี้ก็เลยได้เซามีแฮงหลายเติบ
อ่า
ค่ะแต่ได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าตอนนี้งานเข้ามาอีกแล้ว
เมื่อกี้พอเฮียหน่อยเฮียหน่อยบอกว่าอันนี้คือแค่ออเดิร์ฟนะหลังจากนี้อีกยาว
ค่ะ
เออ
นั่นแล้วมันสิได้พักบ่ได้เอา
เอาต้องกับต้องต้องติดตาม
ค่ะ
แต่ว่าบ่ได้พี่น้องครับผมนี่เขาเป็นศิลปินได้ทุ่มทุนสร้างผลงานเพลงเจ้าของ
ค่ะ
สามผลงานเพลง ผลงานเพลงแรก
เพลงแรกอย่ามาแต่ง
อย่ามาแต่งนี่
อันนี้คนพระหูจักอยู่ อันเพลงสองนี่เราฟรีกินได้เบิดมือ
เออ
อันนี้เจ๊ง
เพลงสามเพลงสาม
เพลงสามออกบางเดือนที่แล้วเอง
อันนี้จุกเลยบอ
คักกว่าเก่าอีก
เอามันเป็นจังไหนเป็นจังไหนแต่ละผลงานเพลงเอายัง
เพลงแด่แฟนเก่า
เออ
ฮักเจ้าหลายๆคันตายสิบวชจูงให้เด้อ เจ๊งค่ะ
เธอแต่ว่าเธอหามันดีอยู่เด้เธอ
ดีค่ะ แต่ว่าไม่มีคนฟังค่ะ
แต่ว่าเอาคนที่เอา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 เพลงที่มีคนฟังหลายแล้วเขาก็อยากฟังอย่ามาแต่งให้จักก่อนเดี๋ยวบอจักหน่อยเดี๋ยวบอ
ค่ะ
อืม
กรุณาอย่ามาแต่ง อย่ามาแต่ง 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 อย่ามาแต่งแรงแต่ง โอ้ไปเดี๋ยวเสียงไป
โอ้ยตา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 ย
เอาขึ้นฉากก่อนได้พี่
อ่ะคืนฉากแล้วโอเคพี่น้องครับผมฝากช่องทางในการติดตามนะพี่บอยเบิกบาน
ค่ะ ค่ะเพราะว่าสิเป็น YouTube TikTok หรือแฟนเพจนะคะ ชื่อเดียวกันเลยบอยเบิกบานค่ะ
อืม
ฝากพี่น้องสนับสนุนในเด้อเพราะว่าอย่างพี่ตลกก็คือตลกเด้ น้อยนักน้อยนะที่สิมี เอฟ ซี มีมาไล่คือเพิ่น คันมามามากรุงเทพนี่ค่าค่าใช้จ่ายหลาย
สู่แฮะครับ
คันบ่มีติปมือจากพี่น้องหน้าฮ้านคันพี่น้องบ่ฮู้จักแน่นี่ก็บ่ได้ค่าน้ำมันบ่ได้ค่าโรงแรม
ครับ
ค่ะก็อยากมีคือเพิ่นอยู่ถามว่ามามาหลอกมาไล่ก็จะสิเหลียวเบิ่งผู้อื่นบ่เป็นหยังดอก
อืม
แต่ก็คันมีก็ดีหั่นนะ
ฝากได้หาทางท็อปไลน์เฮ็ดเพลงให้เราเนี่ยขออยากให้เรามีเพลงกับท็อปไลน์
ค่ะ โอ้สิเป็นพระมหากรุณาอย่างยิ่งค่ะ
เธอเข้าไปหาเราสิที่ท็อปไลน์จะพาขึ้นไปสวัสดี
อีหลีบ่พี่
เอาจริงจัง
อ่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาคอนแทคจะไว้เด้อ
ได้รู้เรื่องเป็นบอกปฐมระเบียบเสียงอีสานเขาไล่เข้าไปเฮ็ดอีกรอบนึงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เออรู้เรื่องขอบคุณหลายๆเดี๋ยวเราจะขึ้นฉากแล้วจริงๆมีอีกหลายประเด็นพี่น้องครับอยากคุยอยากมองมากก็เล่าอยู่แต่ว่าเราฝากขึ้นฉากนะฮะเอาไปเจอบอยบอยเบิกบานอยู่เทิงเวทีกันแล้วกันขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ